เกมในครึ่งเวลาหลังครับกินนี่กาสกับทางด้านเจเล็กโรงตัดครับครึ่งเวลา แรกครับเป็นทางด้านกินนี่กาสครับนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับปอนพีคแล้วลูกนี้เอาไปต่อได้ครับสามคนให้ทางขวามาแล้วปอนจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับประตูที่สี่เอาประตูที่สามครับ โอ้แล้ว ต้องบอกว่าจังหวะที่ ปอนโอ้โหนี่สามปอนเลยเมื่อสักครู่ครับ
ใช่ครับ
ปอนกินนิการเนี่ยมีต้องบอกก่อนครับว่ากินนิการนี่มีผู้เล่นชื่อปอนอยู่สามคนครับเมื่อสักครู่นี้สามคนได้บอลทุกคนครับ
ใช่ครับ
แล้วเป็นปอนสู่หน้านี่จังหวะเมื่อสักครู่จบได้ครับ
ใช่ครับ
ต้องชมกับเพื่อนใจกว้างครับเห็นอยู่ตรงกลางว่างอยู่ครับเริ่มมาไม่ถึงนาทีมาเสียประตูที่สามครับดูว่าจะเล็กลงตัดมาเกมเริ่มจะลวนครับ ไป ไปในครึ่งหลังเนี่ยลงมาเล่นทางด้านกลับขวาครับ บาส ย้อนกลับมาบอย มองข้างหน้าอยู่แล้วทิ้งยาวขึ้นมาไม่ตรงเพื่อนครับจังหวะสุดท้ายในเกมวันนี้ยังมาติดมาต่อกันไม่ได้ครับดูครับบอยนี่โบยเพื่อนเลยครับ
ทุ่มขึ้นมาจังหวะนี้ครับบาสเก็บได้ครับ บาสจะดีดไม่ผ่านครับ ดีดลูกนี้ครับ ทีครับปอนดึงเข้าตรงกลางแล้วจะไปครับยังโดนบังครับ ตรงกลางเก็บได้ครับปอนย้อนคืนมาครับ
โอ้ยแล้วโดนด่าครับจังหวะนี้มาแล้วทักจังหวะสุดท้าย โอ้เพื่อสินให้ฟาไปขวางครับจังหวะสุดท้ายครับ จังหวะทักนี่แตะไปแล้วครับโดนขวางครับ
ฟาวชัดเจนครับตรงนี้เป็นลูกฟรีคิกครับ ดูว่าจะมีลูกสวนครับแบงค์ครับ ลูกอยู่ที่ลูก
โอ้โหเหลี่ยมนี้เท้าซ้ายเลยครับแม่เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีทีเด็ดหรือเปล่าครับแบงค์
ใช่ครับเวลายังเหลือเยอะครับเน้นๆนะมีโอกาสตีตื้นขึ้นมาได้ครับ
โอ้โหแบบมุมมันก็ต้องบอกว่าบังคับเหมือนกันครับจังหวะแบบนี้ครับ ดูครับแบงค์ครับชี้ให้เพื่อนวิ่งเอาไว้ตรงกลางครับ แบงค์ ได้ลูกสูงครับปาดยิงชันแลบจังหวะสุดท้ายเอาจะสวนกลับครับบอลอยู่ทางขวาครับบอลโอ้โหทิ้งลูกนี้ไปไหนไม่รู้ครับแม่ ไม่ต้องบอกเลยปอนปอนปอนสามคนเลย คนนี้ป๊อป เจออะไรบ้าง เนี่ยปอนหมดเลยเนี่ยปอนปอนแล้วก็ปอนอันนี้ป๊อป อันนั้นเก่งกับ
อ่าครับตัดได้ครับอีกทีครับบอลลูกนี้ยิงลูกนี้โอ้โหครับลูกนี้ น่าเสียดายครับยิงไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหครับมีโอกาสขึ้นนำครับ
เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเคาะเล่นสั้นทันทีครับเจเล็กลงตัดครับไป บาสบาสที่ตอนนี้พยายามลงถอยลงตัวเองลงมาเชื่อมเกมต่ำครับ โอ้ดูครับจะทำได้ดีขนาดไหนครับบอย กับบอลแรกไม่ค่อยดีต้องแก้ไขครับ ขาวขวางสนามมาทางขวาไปให้เร็วสวยอาบาสมีพื้นที่ครับเราเข้าขวามาแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ นี่ครับเล่นบอลกันตามช่องครับทางด้านเจเล็กลงตัดครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเคาะเล่นสั้นเหมือนกันครับกินิกาสบอลอยู่ที่ป๊อปครับ ขวางสนามออกมาโอ้ยจังหวะนี้ไม่ดีนะแม่เพื่อนไม่พร้อมครับ
ทุ่มย้อนขึ้นมาครับ บอยเปิดมาที่ไป
พัก ต้องกลับไปตั้งกันใหม่ครับบอย
ยังเซตบอลครับหาช่องครับเราเปิดลูกนี้ไม่ดีครับออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มของกินิการครับ แล้วปอนจังหวะนี้ครับจะพลิก จังหวะนี้ครับป๊อปยิงลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โห เซฟครับเหนียวครับลูกนี้ ปอนจังหวะนี้ได้แล้วไหล ยิงลูกนี้ติดเซฟครับปัดออกหลังครับ
โอ้จังหวะ
เป็นลูกเตะมุมครับ
จังหวะนี้ตัดเข้าในแล้วไม่ยอมยิงกับไปจ่ายให้เพื่อนโอ้นี่เปลี่ยนเหลี่ยมเข้าเท้าขวาด้วยครับแม่
ใช่ครับ ใช่ครับอาจจะมองว่ามีโดนบล็อกครับ ก็เลยไหลครับลูกนี้ ยังคงเป็นเตะบอลครับลูกนี้ เปิด ปอนมงลูกนี้
ยังเข้าซองครับ
บาสครับพลิกมาดีครับ บาสที่อีกที ปอนยังตามไปแย่งครับบาส เหมือนโดนโดนฝาครับเปิดยาวครับลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับของกินิกัส ปอนครับจังหวะนี้ไหลด้านซ้ายที่ป๊อป ป๊อปชิงเอาชิงไปดีครับ แล้วจะสวนครับบาสตรงนี้จ่ายไปทางด้านซ้ายครับแบงค์เข้าซ้ายครับแบงค์ยิงตรงนี้ติดบอลครับบอลออกข้างไปครับ อ่าครับแล้วแย่งได้ครับกินนี่การ์ด แล้วหลุดขึ้นมาครับเอาจ่ายย้อนหลังไปนิดนึงครับ เกี่ยวไม่โดนครับบอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของ ทางเจเล็กลงตัดครับ ยังคงหาช่องหาพื้นที่ในการเจาะครับ จากทางด้านซ้ายที่แบงค์ แบงค์ล็อกแล้วคืนมาลูกนี้ พัดคืนมาที่บาสบาสแต่งเข้าซ้ายบาสยิงลูกนี้ครับข้ามคานครับโอ้โหครับ พยายามจะเน้นครับ ป๊อปเกี่ยวลูกนี้บอลออกไปแล้ว มีไฟไปบังอยู่ครับ
มี ป๊อปนี่ใส่รองเท้า เท้าสั่งทำมา จริงไอดีอ่ะมันไม่มีสีเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ เทมโปตัวเนี้ยไม่มีสีนี้ มันจะมีพวก Nike ไอ ดี อ่ะสั่งทำมา
ตัดได้ครับบาสลูกนี้บาสจะพลิกหลบแต่ยังเกี่ยวได้ครับ มาที่ปอนลูกนี้ปอนจะแหวกยังติดฮะ ทัดลูกนี้จ่ายมาที่บาสสวยบาสจะจ่ายไม่ทะลุ เปิดมาครับปอนฟังได้ครับตวัด มาลูกนี้ บอยครับยังคงใช้ความเก่าครับกระดกไม่ได้ครับแล้วเปิดลูกนี้ ไม่ดีครับลูกออกข้างไปครับ
ถูกเลนสั้นทันทีครับกินิกาส เก่ง ขอสั้นๆมาที่ป๊อปตรงกลางไม่มีใครเข้ามาเอาครับดูครับให้มาจังหวะนี้ปอนปั๊มที่บอลยังได้อยู่เก่ง ป๊อปไม่ออกครับ แหมแล้วมาออกจังหวะสองครับ ไปที่
เตะตูมเดียวเลยครับลูกนี้ ติดที่ไปครับของเจเล็กลงตัดครับ บาสจะไปครับจะไปไม่ได้ครับยังคงเป็นลูกทุ่มครับทุ่มมาที่ไปลูกนี้ไปดีดมาครับ ที่ทัดครับ ทัดโยกเปิดเข้ามาลูกนี้มงตัดไม่ได้ครับ แบงค์ยังคงเก็บได้ครับแบงค์จะไปไม่ผ่านครับแล้วจะโดนสวนหรือเปล่าครับมาที่ปอนปอนวิ่งลูกนี้วิ่งหน้าตั้งครับไม่ผ่านครับเจ้าตัวนี้เสียดายครับ
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับที่บอย ล็อกแล้วเปลี่ยนแกนเอ้าไปเปลี่ยนย้อนหลังเพื่อนอีกครับจังหวะนี้
ถูกมาที่ปอนกระดกลูกนี้โดนไม่ดีครับ บอยเคลียร์ออกมาครับ ปล่อยออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของคินิกัส ทุ่มมาที่ป๊อปมาวันนี้ ยัง เป็นลูกทุ่มครับแบงค์ลูกนี้แบงค์ยิงซ้ายลูกนี้โอ้โหไม่ตกกรอบครับ ฮาฟบัลเล่ลูกนี้ครับได้ลุ้นเลยทีเดียว
ทิ้งยาวมาโอ้โหแม่เกือบถึงครับจังหวะนี้ให้สวยครับไอเดียดีมากครับจังหวะนี้ครับของกินิกัส เป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาโฟคิกแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอาแล้วกินิกัสใครจะออกครับถอดป๊อปออกครับ เปลี่ยนแบ็คด้านซ้ายแล้วทางด้านกินิกัสครับ ก่อนให้มาไม่ดีแล้วโอ้โหปอน แต่บอลยาวเกินไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้ดักสวยมากครับเอาแล้วลุยขึ้นมาปั๊มที่บอลจังหวะสุดท้ายดักกลับมาได้ครับพักให้มาบาสมีพื้นที่ครับ ไหลมาจังหวะนี้เปิดไปสองสองแล้วโอ้ยไม่ได้โอ้โหเหลือเชื่อครับ
โอ้โหครับลูกนี้วิ่งเข้ามาแปรครับไม่เข้าแดงครับข้ามคานไปครับ
โอ้ โอ้หลาเดียวพี่กรณ์จังหวะนี้ต้องได้ครับ โอ้โห ว่ามันไม่ได้ยังไงครับ
ไม่ทันครับตรงนี้ออกข้างไปครับ ทุ่มขึ้นมาที่บาสแล้วจ่ายสั้นไปครับแล้วดักได้ครับปอนลูกนี้ปอนจะไปครับยังติดครับไปตัดได้สวยครับไปจ่ายทะลุมาลูกนี้แบงค์จะพลิก
โอ้เก่งยังแย่งสวยครับ
เก่งครับตัดได้ครับ
ปอนเปิดจังหวะเดียวออกมาทางซ้ายครับปอนอีกทีครับทางซ้ายครับดูครับ
สายลุยเติมครับ
วันนี้
ปอนแม่ครับปอนกระชาก ตัดยังครองบอลได้ครับแล้วตวัดมาอีกทีครับ
โอ้โหหนึ่งสองสวยมากครับแล้วให้ทีทางขวาทันหรือเปล่าปอนเปิดยัดกลับมาไม่ผ่านครับโอ้โห
เป็นบอลเป็นลูกเตะมุมครับของกินิกาครับ เปิดเข้ามาลูกนี้ โอ้โหครับเรียบร้อยครับบอลลูกนี้ครับขึ้นเทครับเน่งๆเลยครับ
แล้วไม่ฉลับครับ
ผู้รักษาประตูครับปัดออกมาครับไม่ไม่พ้นครับเข้าจนได้ครับ
โอ้ โอ้ยเป็นฉลับครับจังหวะนี้มงแล้วบอลมันเปลี่ยนทางครับ โอ้ถอดบอยออกเลยครับตอนนี้ครับจะได้ลงตัด โอ้โหเสียประตู โอ้โหปอนคนเดียวนี่
ใช่ครับต้องบอกว่า
แฮตทริกหรือเปล่า กดไปคนเดียวเนี่ยโอ้โหสามสี่ประตูแล้ววันนี้ เกมที่แล้วเรา man of the match กับปอน เก่งให้ออกมาทางซ้ายครับ ให้มาวันนี้ปอนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเก่ง เอาแล้วจังหวะนี้เร่งเกินไปครับ แบงค์บังอยู่ลูกนี้คืนมาทักโอ้โห วันนี้เล่นกันนัดกันผิดฟอร์มไปหมดก็แต่ถ้าเจเล็กลงตัดครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาไม่ผ่านทักหนุนขึ้นมาลูกนี้โอ้ยผู้สาประตูรับเข้าสองครับ ทุ่มไกลขึ้นมาครับ อ่าแล้วมือไปดันนิดนึงครับผู้ตัดสินเห็นครับจังหวะนี้
เปิดมาครับลูกนี้แบงค์พักลงได้ครับ
ก่อนบังแล้วจะไปต่อโอ้โหแม่ เอาแล้วเป็นโอ้โหเป็นทางด้านเจเล็กลงตัดได้ทุ่มแล้วมาสักครู่
แบงค์จะไปครับลูกนี้ยังติดที่เก่งครับเปิดขึ้นมาลูกนี้ บอลลึกมาถึง พีทัศน์ครับ ทัศน์จะพลิกลูกนี้ม้วนออกมาสวยครับทัศน์จ่ายครับลูกนี้
ฟิล์มทักอีกทีหนึ่งแล้วดูครับดีดติดจังหวะสอง ให้ตรงกลางมาปอนแปะลูกนี้แม่จะให้เพื่อนไม่ดีจังหวะสุดท้ายก็แหลงเงินไปเก่งบังออกหลังไปเลยครับ โอ้ตอนนี้กินนี่การ์ดนี่ พยายามเล่นกับเวลาไปด้วยครับโอ้โห เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ตั้งเตะ จะเปิดยาวหรือเปล่าครับเล่นสั้นๆออกมาทางขวาบอลอยู่ที่บิ๊กครับกินนี่การ์ด มาเองครับบิ๊กหลบมาหนึ่งแล้วเปิดทะลุช่องสวยครับปอนนะแล้วฝั่งขวามีเพื่อนรออยู่ให้ปอนมาแล้วเปิดอู้เสาสองแรงเกินไปครับโอ้โหไอเดียดีครับจังหวะนี้
ใช่ครับลูกนี้ต้องถามพี่บัตรเลยครับว่าต้องทำยังไงครับ
ปอนนี่ว่าสูงแล้วจังหวะนี้เปิดสูงเกินไปครับ การเตะจากปากประตูเล่นสั้นๆกับเจเล็กลงตัด โอ้โหบาสทิ้งออกมาให้แบงค์ครับข้างหน้าเก็บได้ครับลูกนี้โอ้โหฟ้าว่าจังหวะไปเข้าจากด้านหลังครับเก่ง
ใช่ครับบังแล้วโดนเตะแล้วครับแบงค์
แล้วเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับเจเล็กลงตัดครับใครจะออกครับ ใครจะออกครับโอ้โห
พัก
จะเอาทักออกแล้วตอนนี้
น่าจะเป็นพักนะครับวิ่งออกมานะ
โอ้นี่ต้องบอกว่าการเปลี่ยนตัวของเจเล็กลงตัดนี่เหมือนยอมรับกับผลการแข่งขันยังไงก็ไม่รู้อะ
แบงค์ครับลูกนี้วิ่งเข้ามาใส่ลูกนี้โอ้โหครับบอลผ่านหน้าเสาประตูไปครับ
โอ้โหที่ก่อนนี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วไปยืนคุมเสาอยู่เมื่อสักครู่แต่ไม่โดนซะอีกครับ วันนี้อะไรก็ไม่เป็นใจแล้วตอนนั้นจะเล็กลงตัด
เปิดโดนเข้ามาลูกนี้ บาสต้องเคลียร์ทิ้งออกด้านข้างครับ
โอ้เล่นไปเล่นมาบาสมาเล่นเป็นเซ็นเตอร์ฮาล์ฟแล้วครับ
ใช่ครับต้องดักบอลนะครับ หรือว่าจะดักอยู่ไหมบาสอีกทีครับดักได้ครับบาสเอาครับลูกนี้ จะแตะมาเล่นครับแต่แตะยาวเกินไป
ล็อกกลับหลังมาตอนนี้ปั๊มที่บอลครับปอน ไปสุดเส้นล็อกกลับมาไม่ผ่านเอาแล้วจังหวะสุดท้ายปอน โอ้โหดูครับยังเข้าไหนไม่ได้ยกไปเสาสอง คืนมาบอลยิงด้วยซ้ายโอ้โหเท้าไม่ถนัดครับมา ทางเตะโยนยาวขึ้นมาโอ้โหเก่งมากจังหวะนี้ดักได้สวยครับ
จ่ายสวยครับลูกนี้ ที่แบงค์แบงค์โยกเข้าซ้ายแบงค์ยิงลูกนี้ติดครับ ถูกถึงไม่ได้ครับแล้วมาที่บอลครับบอลจะไปครับ ยังตัดได้ครับ ต้องคืนมาตั้งใหม่ที่บาส บาสหลอกครับ
เอา เอายังถึงครับแบงค์ยังไงครับเข้าซ้ายแล้วยิงไม่ผ่านจังหวะท้ายรับเข้าสองครับผู้สาตู ไอ้เอามาทางซ้ายครับกินนี่กาสว่างครับทางซ้ายอาครับดึงหลบกลับมาแล้วเปลี่ยนข้ามฝ้ามาทางขวาไม่ถึงครับ แบงค์เข้าซ้ายอาดูว่าตอนนี้ยิงกัดแล้วเอ้าปัดเอ้าแทงเข่าเข้าไปจนได้ครับโอ้โห
เรียบร้อยครับลูกนี้แบงค์ครับเข้าซ้ายยิงครับคุณทารุครับเซฟซอกแตกนะครับ ซ้ำเข้าไปครับ
เราจะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนได้เลยครับ โอ้กี่ลูกแล้วพี่กรณ์เนี่ยโอ้โหกว่าจะได้ลูกนี้แทงเข่าเข้าไปเฉยเลยครับ
ใช่ครับต้องบอกว่าแม่ไม้มวยไทยเข้าไปอย่างสวยงามครับลูกนี้เดี๋ยวยิงลูกนี้ข้ามคานครับ
ก่อนหน้านี้หลาเดียวพี่กรณ์ยิงไม่เข้าครับ
เดี๋ยวจังหวะมันยิงมาสักสองหลาครับแต่เข้าครับ เปิดมาแบงค์วิ่งเข้าไปครับ จังหวะสุดท้ายครับสกัดไม่ได้ครับเก่งครับ แบงค์ทุ่มเข้ามา ปั๊มกันอยู่แล้วตวัดลูกนี้ ยังเก็บได้ครับเจเล่นลงตัดครับมาตั้งที่บาส บาสกระชากลูกนี้บาสแทงไม่ผ่านครับแล้วจะสวนหรือเปล่าครับบอลวิ่งลูกนี้ ยังทันอยู่ครับบอลกระชากไม่ผ่านครับบาสครับวิ่งตัดครับลูกนี้ สกัดออกหลังไปครับเป็นลูก corner ครับของกินิกัส
เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับของกินนิกาสครับอ่าสกอร์นำอยู่นี่ บางทีจะไปเล่นเกมลุกขึ้นเยอะๆนี่ต้องระวังเหมือนกันครับ มอสโมงลูกนี้แล้วก็ผู้สาตูรับสบายอาจะสวนกลับครับ ให้ตามช่องออกมาทางซ้ายครับบอลอยู่ที่แบงค์ครับดูครับไปริมเส้นครับแบงค์ ตัดเข้าในมาอ้าวมีสองคนยังได้ครับ จะได้ลงตัด พี่กรณ์โอ้โหจะลุยไปจังหวะนี้ไม่ได้ครับเตะทิ้งออกมาแล้วโอ้โหแม่ปอน speed มาเกือบทันครับ เนี่ยจังหวะเร่งเครื่องมาเนี่ยโอ้โหถ้าติดเครื่องเมื่อไหร่นี่โหหยุดยากครับ
ใช่ครับเป็น
เอาแล้วไม่ติดโอ้บาสนี่โหยังดีครับเออเตะแล้วบอลไม่เป็นใจครับ
เรื่องที่ แบงค์ครับแต่ลูกนี้แล้ว ยิงแล้วลูกนี้ วืดตัวเองครับไม่ตรงกรอบครับ
จะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับข้างสนามครับอ่าจะถอดปอนออกแล้วสำหรับกินนี่การ์ดครับถอดศูนย์หน้าออกจะเอาป๊อปลงมาครับ
ลูกนี้ครับวางยาวลูกนี้
แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนนึงครับสำหรับกินนี่การ์ดครับจะเปลี่ยนตัวอีกคนครับ
ยาว
จะเอาทางด้านบิ๊กออกครับ
สั่นขึ้นมาครับบาสยกลูกนี้ครับหลุนหน้าประตูครับไม่ถึงแบงค์ครับยังโมงตัดทิ้งไม่ได้ครับ แล้วลูกออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของเจเล่ลงตาครับ แบงค์ทุ่มมาครับ แบงค์โยกมาจ่ายพลังขวาสวยครับหลุดมาแล้วครับ จังหวะนี้โยกปั่นลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับบอลไม่มีน้ำหนักครับ
ง่าย ง่ายเกินไปครับจังหวะนี้ครับฟิล์ม โอ้แล้วไปรอบอลครับบาสดักสวยครับ โอ้โหโยกสองครับมีสามเอ้า แม่จังหวะนี้ฟาวครับ
ใช่ครับเป็นการขวางครับเป็น obstruction นะครับ ยิ้มทำไมครับ ลูกนี้ครับฟรีคิกครับแบงค์ครับ กำแพงต้องต้อง คุณสิทธิ์ต้องสั่งให้ถอยครับ ดูเหลี่ยมเท้าซ้ายลูกนี้ของแบงค์ครับ แบงค์ยิงเลยครับลูกนี้เรียกลูกนี้เอาเดินเซฟได้ครับแล้วต้องเคลียร์ทิ้งครับ
อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับเล่นสั้นทันทีครับ แล้วพลิกลูกนี้โอ้โหดูว่าความเร็วไม่เป็นรองครับปอแล้วดูว่าแยกจากเท้าเลยครับ ทิ้งยาวมาสวยมากครับป๊อปพักอกลงมาข้างหน้าสามคนครับปอนโอ้โหแม่เตะไม่ดีจังหวะนี้ ยังได้ครับปอนโอ้แล้วออกข้างไปแล้วเนี่ยบอสจังหวะนี้เตะไม่ดีครับโอ้ น่าเสียดายมีโอกาสครับเมื่อสักครู่
ทุ่มมาครับลูกนี้ ทิ้งมาครับ โดนบังได้ครับ
เสียนให้ออกมาป๊อป มอสอ่าแล้วข้างหน้ามีพื้นที่ครับมอส ขยับแล้วไหลออกมาทางซ้ายป๊อปทันหรือเปล่าทันครับจังหวะสุดท้าย ให้ออกมาโอ้โหแม่เพื่อนเล่นยากนะจังหวะนี้ปอน เซียน ให้อุ้ยบอลมันไม่มีน้ำหนักครับจังหวะนี้ โอ้แล้วไม่ออกด้วยครับดูเขาเก็บได้ทางขวาครับ ให้ตามช่องออกมาจังหวะนี้ก็ไปคนละทางซะอีกครับอ่า ไอ้ตั้งแต่จากปากประตูของเจเล็กลงตัดขึ้นมาตอนนี้ เวลาจริงหมดแล้วครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ มงทิ้งได้ครับเซียน ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายอีกทีครับ โอ้โหแล้วพุ่งยาวขึ้นมาลูกนี้ยังมงทิ้งเอาไว้ได้ครับ
อีกทีครับแบงค์ลูกนี้แบงค์จะพลิกครับมงลูกนี้โดนหนีบสองครับแบงค์ตามยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับโอ้โหครับแบงค์ยิงด้วยขวาครับลูกนี้
โอ้ลูกนี้
แต่ ผู้รักษาประตูยังไวครับลูกนี้ปัดออกไม่ได้ครับ
บอล บอล ใช่ครับบอลมันมาไม่หนีด้วยครับโอ้
เปิดโดนครับลูกนี้อ๋อยาวไปไกลเลยครับ เปิดแรงเลยครับลูกนี้เป็นลูกทุ่มของกินิกัส
อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วตอนนี้เวลาก็โอ้โหใกล้จะหมดเต็มทีครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ เซียนให้ออกมาปอนเบิ้ลจังหวะเดียวป๊อปไหลทางซ้ายมาที่มอสครับ ยิงเสาแรกโอ้โหมาตรงกรอบก็จังหวะนี้ ปอนดักสวยครับ ไหลไม่ผ่านจังหวะแรกจังหวะสองตู้ครับให้โอ้โหลูกนี้ล้มไปเองครับ ตามที่บอลแล้วยังได้เป็นลูกทุ่มครับ เอาทุ่มฟาวอีกแล้วครับ เราก็หมดเวลาการแข่งขันขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับกินนิการครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ ทางกินนิการแล้วก็ทางด้านเจเล็กลงตัดครับเชิญเลยครับที่กลางสนามครับโอ้ยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมในคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับสำหรับ SEVENSOC SUPER Sunday League ครับโอ้เป็นทางด้านกินนิการครับเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อสองครับยังไงต้องขอบคุณทั้งเจเล็กลงตัดแล้วก็กินนิการครับจังหวะไหนกระทบกระทั่งกันบ้างครับเดินจับไม้จับมือครับช่วงท้ายเกมครับ